ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ ข่าวโซเชียลในมื้อนี้ค่ะ จะไปตามติดกระแสของการคัดค้านพรบนิรโทษกรรม ซึ่งในโลกโซเชียลเองก็ร้อนแรงบ่แพ้กัน มีการแสดงความเคลื่อนไหวรวมไปถึงการโพสต์ภาพล้อเลียนอย่างฮาเลยค่ะ จนทำให้ลบกระแสความร้อนแรงทางการเมืองลงไปได้พรบนิรโทษกรรมถือเป็นประเด็นอันร้อนแรงของผู้คนในสังคม จนเกิดการเคลื่อนไหวบนท้องถนนเพื่อแสดงจุดยืนไปทั่วประเทศแล้วในโซเชียลเน็ตเวิร์กก็บ่แพ้กัน มีการใช้รูปโปรไฟล์หรือโพสต์รูปใน Facebook และ Instagram แสดงการคัดค้านเช่นเดียวกันในทุกวงการ ทั้งข้าราชการ นักเรียนนักศึกษา ประชาชน พ่อค้าแม่ค้า รวมไปถึงดารานักแสดงนำ ด้านชาวเน็ตก็ให้ความสำคัญกันอย่างหลาย ถึงขั้นทำการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ Facebook ส่วนตัวของเจ้าของ เป็นข้อความสีขาวดำ เพื่อทำการคัดค้านพรบนิรโทษกรรมกันเลยทีเดียว จังใดก็ตาม เนื่องจากโซเชียลเน็ตเวิร์กมักพบวัฒนธรรมหนึ่งที่สำคัญ คือการล้อเลียนกระแส โดยนำภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีดำ ซึ่งบางคนเอิ่นว่าแผ่นรองแก้วนี่เอง ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นธีม เพื่อทำข้อความการคัดค้านต่างๆ ที่ผุดขึ้นมามากมายในโซเชียลเน็ตเวิร์ก ซึ่งแต่ละภาพค่ะ เป็นข้อความสุดฮาเรียกเสียงหัวเราะให้กับผู้อ่าน ข้อความได้เป็นอย่างหลายเลยทีเดียว จนทำให้สยบความร้อนแรงทางการเมืองลงไปได้ เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดร เบิง OonSon Udon เด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน